เอทเข้าไม่เข้า เจ็ดมาอยู่สวยอยู่มีเจ็ดคุมฮะคู่เจ็ดอือแล้วคิงมามีคู่เจ็ดคู่สองเรามีสองคู่นะ เรามีสองคู่นะคู่เจ็ดคู่สองเออมาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยอือได้คู่
Work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะครับผมก็สวัสดีสวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับช่อง Evolution Gaming Official กันเหมือนเดิมนะคนดูอ่ะวันนี้ผมเอาทุนมา ห้าพัน ครับเปลี่ยนเกมกันบ้างนะวันนี้นะเออวันนี้มาลุยคาสิโนโฮเอ็มครับหรือคนไทยเรารู้จักกันในชื่อโป๊กเกอร์นั่นเองนะเออนั่งดูข่าวนั่งดูข่าวมาเมื่อวานนะครับป่าเต็ดนะไป ได้ที่สองนะครับที่สองโป๊กเกอร์ที่เวียดนามมาวันนี้ก็เลยอยากจัดโป๊กเกอร์บ้างนะฮะ อ่ะมาลุยกันเลย ไปก่อนเบาๆสักห้าร้อยไป ไปก่อนเบาๆสักห้าร้อยเออ นะครับเล่นบาร์มาหลายคลิปแล้วคนดูเออเบื่อนะเล่นบาร์มาหลายคลิปเจอข่าวป่าเต็ดพอดีนะฮะเดี๋ยวนี้ป่าเต็ดเขาก็เอาทางโป๊กเกอร์นะใส่สุดเหมือนกันนะแกเออรอบที่แล้วก็เหมือนจะได้แชมป์ไหมถ้าไม่หรือหรืออะไรนี่แหละนะครับนะรอบนี้มาได้ที่สองแชมป์ได้ที่สองเวียดนาม เอาเรื่องจัดนะฮะ เออได้ได้มาหลายล้านดองอยู่นะเห็นในข่าว นะ มาเรามาเราไม่ต้องไปโต๊ะก็ได้ฮะเออถ้าเราอยากเล่นโป๊กเกอร์อย่างนี้ไม่ต้องไปโต๊ะพี่จัดนี้เลยใน Evo เลยนี่ฮะ Evo ก็มีนะโป๊กเกอร์แต่มันก็ไม่ได้ feel อยู่ดีอ่ะคนดูนะ feel ลุ้นไพ่นะใช่ไหม เออหน้าสองมาหลังห้าแต้มต่ำเตี้ยเลี่ยดินถามจริงๆกับเพื่อน ใครจะสู้ก็สู้ครับพี่ไม่สู้แล้วหนึ่งฮะไปแล้วหมอบแล้วฮะ หมอบดิคนดูดูแต้มเนี่ยหน้าสองหลังห้า จั่วอะไรครับน่ะ อือหือ อือหือดูดิ ดูไพ่ดิ โอ้โห ไปเราก็สู้ไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย เออ อืม มา ไปสักห้าร้อย ต่อเนื่องต่อเนื่อง ขอไพ่เด็ดๆเนี่ยสักใบเนี่ย นะถ้ามีตัวคุมสวยๆตัวใหญ่ๆเนี่ยคนดูบอกเลยโคตรวิ่งนะโคตรวิ่ง สับนานไป ไอ้สอง เหลือให้พี่เคี้ยวบ้าง เออเอาซะละเอียดจ้ะ กะไม่ต้องเคี้ยวก็เลยมั้ง อืมหน้าสิบได้อยู่คนดู หน้าสิบมาสวยอยู่โอ้โหหลังสี่ไม่ค่อยสวยว่ะมีตัวมาคุมอีกสักหน่อยนะ สิบก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะเอาจริง อือ สู้ไป รักไก่เลยครับ รักไก่เลยไพ่ไม่สวย รักไก่ไปเลย เผื่อดวงมา เผื่อดวงมา เผื่อดวงมาสองใบสุดท้ายสวยๆ โอ้โห คู่ห้า คู่ห้า โอ้โห ไม่มี เราไม่เจอคู่เลยคนดู เออ ไม่เจอคู่แต่เขาไม่ ไม่เจอกว่าฮะ ดีนะ <laughs> รักไก่ไปไพ่เราสูงกว่าฮะ เออ ไพ่เราสูงกว่า บางคนงง ไม่ ไม่มีคู่ทำไมเราชนะ ฝั่งนู้นมีสองแต้มกับสามแต้ม เออ แล้วเขาไม่มีคู่เหมือนกันนะ แล้วเขาไม่มีคู่เหมือนกัน โดนนะฮะ <laughs> ว่าดวงเราจู่แล้ว เนี่ย ได้อยู่ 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 สายรักไก่ก็มา เออ อืม ละเอียดแล้วพ่อ มา จำจำ โอ้โห หน้าเจ็ด เจ็ดยับไหม เจ็ดยับไหม เจ็ดยับจริงๆด้วย มาอย่างนี้ ทรงนี้เจ็ดยับคนดูเอ้ย แหม่ม เจ็ดมาอยู่ สวยอยู่ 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 อย่างนี้สวยฮะ อย่างนี้สวยฮะ ไปดีฮะ อย่างนี้สวยฮะ ได้เล่นเลย อย่างนี้ได้เล่นเลย มาคู่เจ็ดก่อน มาคู่เจ็ดก่อน ถ้าเจ็ดมาอีกตัวนี้จะโคตรสวยจะจัดเลยนะ บอกเลยนะ ถ้าเจ็ดมาอีกตัวนะเพื่อนนะ ขอร้องละ ลุ้นแค่ฝั่งนู้นไม่มีเอทกับแมมอะ นี่ไงคู่เอท ฝั่ง ฝั่งนู้นถ้ามีเอทกับแมมนี่คือเราจบเลยนะคนดู ยังไง เออ สวย ไม่มีเอทกับแหม่มก็โอเค ไม่มีเอทกับแหม่มก็โอเค อืม ถ้าเขามีเอทที่บอกเลย เจ็บเจ็บ เขามาตองเอทเลยอะเมื่อกี้ มาเบาๆครับ ไปทีละหก เออ ไปทีละห้าพอ ไปทีละห้าพอนะฮะ เล่นไม่ต้องใจร้อนคนดูเนี่ย เพราะว่าโป๊กเกอร์มันได้ช้าอยู่แล้วนะครับ โป๊กเกอร์มันได้ช้าอยู่แล้วนะฮะ ใครที่ดูคลิปพวกบาคาร่าสายฟ้าพี่มาเนี่ยรู้เลยนะครับ บาคาร่าสายฟ้ามันขึ้นเร็ว ไอ้พวกเกมสายฟ้าเนี่ยมันได้เร็วนะครับ ได้เร็วนะครับ เพราะว่ามันมีตัวคูณไง มันมีตัวคูณไง แต่อ่าโป๊กเกอร์ โป๊กเกอร์ก็ถามว่ามีตัวคูณไหมมี แต่ต้องได้ไพ่สูง ได้ไพ่สูงต้องเล่นพวกโบนัสอย่างนี้นะ เออ แต่ถ้าธรรมดาก็ได้เท่าเดียวนั่นแหละ คนดูก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าตั้งเป้าสูง เออ ยังดีมีคิงมาเว้ย ยังดีมีคิงมาเว้ย แต่ขอคู่หน่อยได้ไหมล่ะเพื่อน คู่ไม่มาเลยเหรอ คู่คิงมาหน่อย อีกสองใบต้องเจอแล้วปะ อีกสองใบมันต้องเจอนะ ยังไงแหม่มมาแล้วคิงอยู่ไหนอะเพื่อนโอ้โหคิงไม่เจอ ขออย่ามีคู่อะฝั่งนู้นอะ เออไม่มีคู่สวยดิ สวยดิ อ่าอย่างนี้ได้เล่นนะ สวยๆไป ฝั่งนู้นก็ไม่มีคู่เหมือนกันคนดู เออไปทีละห้าพอ นะ ค่อยๆครับเรื่อยๆมาเรียงๆ เราตั้งเป้าไม่สูงอยู่แล้วไงเออเพราะว่าพวกของพวกนี้เราตั้งเป้าไม่สูงอยู่แล้วแต่ถ้าพวก พวกบาคาร่าสายฟ้าเนี่ยผมอยากได้ทุนเท่าตัวสุดๆเลยนะอยากได้ทุนสักเท่าตัวค่อยถอนแต่อันนี้คือโป๊กเกอร์เนี่ยทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนพี่ก็ถอนแล้วนะเอาจริงๆเออ โอ้โหหน้าสวยหลังหลังดี หน้าสวยหลังดีแต่ไม่มีคู่ฮะ หน้าสวยหลังดีแต่ไม่มีคู่ เออ ยังไงขอแค่เอ็ดเข้าอ่ะเพื่อน ขอแค่เอ็ดเข้ามาเพื่อน เอ็ดเข้าไม่เข้า เจ็ดมาอยู่สวยอยู่มีเจ็ดคุมฮะคู่เจ็ดอืมแล้วคิงมามีคู่เจ็ดคู่สองเรามีสองคู่นะ เรามีสองคู่นะคู่เจ็ดคู่สองเออมาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมได้คูณสองได้คูณสองทั้ง ทั้งไอ้ที่ลงไปตอนแรกกับ อ่าที่รอบสองเลยคนดูเออ สวยๆอ่ะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเนี่ยที่บอกได้คูณไม่ต้องเล่นโบนัสก็ได้ว่ะเอออันนี้พี่ก็จับทิกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะแต่เมื่อกี้ได้คูณสองมาสองช่องเลยนะก็เนี่ยขึ้นมา ทุนเมื่อเมื่อกี้ใส่ไปเท่าไหร่วะพันห้านะใส่ไปพันห้าอืม นะครับโอเคคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แหละพี่อย่างที่พี่บอกพี่ตั้งเป้าถ้าของพวกเนี้ยโป๊กเกอร์หรือพวกบาร์ธรรมดาพี่ตั้งเป้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเนี่ยพี่พอใจแล้วอยู่ในเกณฑ์พอใจแล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ตัวคูณไงเพราะงั้นยิ่งเล่นมันอยู่กับมันนานยิ่งจะเสียดิเออเพราะงั้นตอนนี้กำไร สามพัน ฮะเออเอาทุนมา ห้าพัน กำไร สามพัน กำไร ห้าสิบห้า น่าจะ หกสิบ เออกำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเออพอใจละนะครับเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอ่ามาลุ้นกันว่าพี่จะเล่นเกมไหนมาด้วยทุนเท่าไหร่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับคลิปนี้นะลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม